ดราม่า 10 Fight 10 อีกแล้วเลย สวัสดีครับผมชาปี้และนี่คือ Social What นะครับผมกลับมาแล้วกับวันนี้นะครับและวันนี้นะครับผมรายการ 10 Fight 10 นะครับได้จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับแต่ก็ยังไม่วายนะครับมีดราม่าครับแต่ก่อนอื่นอย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเมื่อมีเรื่องราวอะไรแบบนี้คุณจะได้ไม่พลาดนะครับและไปที่เรื่องราวดราม่า 10 Fight 10 กับแมตช์สุดท้ายกันเลยครับผมก็คือในแมตช์สุดท้ายนะครับเป็นการชกระหว่างรัศมีแขนะครับปะทะกับพี่เอ็กซ์ ธิตินันท์นะครับ โดยก่อนที่จะทำการขึ้นชกนะครับรัศมีแขครับผมได้กำลังใจที่ดีมากๆนะครับจากให้ไอดอลสาวสุดสวยสุดดังสุดปังที่สุดณปัจจุบันนี้นะครับนั่นคือจากลิซ่าBlackpinkนั่นเองครับผมได้ส่งคลิปนะครับมาให้รัศมีแขโดยส่งผ่านมาทางคุณแต้วนะครับ
สวัสดีค่ะพี่แขได้ข่าวจากพี่แต้วนะคะว่าจะลงชกเร็วๆนี้แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะสู้ๆนะคะแล้วก็หนูเนี่ยแอบติดตาม IG พี่แขอยู่ตลอดเวลาเลยจริงๆแล้วก็หนูมีอีกเรื่องนึงที่หนูอยากบอกคือตอนที่หนูไปมูนช็อตที่ไทยแล้วเจอพี่แขตอนถ่ายรูปอยากจะบอกว่าหนูตื่นเต้นมากๆเพราะว่าหนูเพิ่งดูละครที่พี่แขเล่นไปเองแล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราได้เจอดารา oh my god อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จริงๆแล้วหนูเป็น big fan ของพี่แขนะคะยังไงก็สู้ๆนะคะถ้าเกิดว่าโควิดหมดแล้วหนูมีโอกาสได้กลับไทยก็อยากเจอนะคะอยากเจอจริงๆค่ะอยากเจอเป็นการส่วนตัวด้วยแล้วก็ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่เป็นแฟนคลับหนู <laughs> ก็ไว้เจอกันนะคะบ๊ายบาย
โอ้โห หลังจากที่รัศมีแขนะครับได้ดูคลิปนี้นะครับก็ร้องห่มร้องไห้
โอ๊ย แต่เราก็นึกว่าแต้วจะส่งของมา โอ้ขอบคุณมาก
แล้วก็โพสต์ขึ้น Instagram ของตัวเองว่าแต้วก็ถามว่าอยู่ไหนจะส่งของมาให้อีแขก็ส่ง location ไปพอคลิปเด้งมาปุ๊บร้องไห้กรี๊ดแม่งเอ้ยร้องยังไงดูคลิป2ต่อยแม่งหมดตัวงานนี้ร้องต่อแป๊บนะพี่รักหนูพี่รักหนูพี่รักหนูปรน้องอนุญาตให้ลงได้นะครับและหลังจากการชกเสร็จสิ้นไปนะครับรัศมีแขนะครับก็ได้มาโพสต์ว่ากำลังใจที่ทำให้แขเต็มร้อยก่อนขึ้นชกครูจะรู้ตลอดเวลาซ้อมต้องเปิด Blackpink 555และแขเปิดคลิปน้องดูก่อนขึ้นชกครับมันเต็มหัวใจมากขอบคุณน้องที่ทำให้รู้ว่ากำลังใจต่อคนรอบข้างมันสำคัญแค่ไหนและพี่สัญญาครับพี่จะทำแบบที่หนูทำอวยลูกฉันเดี๋ยวนี้เลยโดยในการชกนั้นนะครับก็เป็นไปอย่างดุเดือดมากๆนะครับ
เอ็กก็ไม่มีอะไรเสียแล้วครับไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับเห็นด้วยครับ นี่คือกีฬาของลูกผู้ช ครับบนสังเวียนเลือดมาแล้วจะพิสูจน์ตัวเองครับด้วยการเป็นนักกีฬาครั้งหนึ่งของ
และคุณรัศมีแขนะครับก็เป็นฝ่ายชนะทำให้ทีมแบล็กนะครับได้แชมเปี้ยนไปในปีนี้นั่นเองครับ
ผู้ชนะคือรัศมีแขจากทีมแบล็คครับ คว้าแต้มให้กับทีมแบล็คได้สำเร็จแล้วครับ
เป็นการปิดฉากนะครับแต่ระหว่างนั้นนะครับก่อนที่จะชกกันนะครับก็คุณกันต์ กันตถาวรนะครับก็ได้มีการสัมภาษณ์คุณรัศมีแขว่าชุดที่ใส่นั้นเป็นชุดคิงคองแล้วคิงคองนี้เพศอะไร
คองค่ะ
วิธีกิงคอง
ใช่
เป็นตัวผู้ตัวเมีย
ค่ะ เป็นตัวเมียสิคะมาอย่างนี้
โอ้โหแค่นั้นแหละครับผมกันงานเข้าทันทีครับเพราะคิดว่าเป็นการแบบเหยียดเพศนะครับผมด้านชาวเน็ตนะครับก็เกิดความไม่เห็นด้วยกับคำถามที่กันถามคุณรัศมีแขพร้อมกับวิพากษ์วิจารณ์อย่างดุเดือดนะครับรวมถึงใน Twitter ครับที่มีผู้ใช้นะครับทวิตข้อความว่ากันไม่มีมารยาทอีกละถามรัศมีแขว่าเป็นคิงคองตัวผู้หรือตัวเมียสมัยนี้แล้วมาสงสัยเพศอะไรถึงจะพูดเอาฮาแต่ไม่ฮานะรัศมีแขดูสะอึกไปแป๊บหนึ่งด้วยควรเปลี่ยนพิธีกรปะถามจริง เอาอีกนะคะกันเอาตรงๆนึกว่าจะเปลี่ยนแล้วนะเฮ้อจริงค่ะนึกว่าจะเรื่องนิสัยนี้แล้วแต่ก็ยังไม่นางบูลลี่เก่งไหนบอกตัวเองว่าดูตัวเองทุก part ที่แล้วก็น่าจะรู้ตัวนะ แต่ไม่รู้ตัวค่ะไม่รู้จะพูดยังไงดีหน้าที่กันคือพิธีกรนะคะเวลาสื่อสารอะไรควรมีสติและมารยาทนิดนึงใช่ค่ะต้องไม่ทำให้คนฟังรู้สึกแย่ด้วยจริงค่ะอยากทุบไปหลังแอนแต่แขถือว่าตอบดีมากเป็นตัวเมียค่ะพร้อมลูกลิงน่ารักมากใช่ค่ะแขนางตอบดีมากทัศนคตินางก็ดีมากอยากเปลี่ยนพิธีกรอยากให้เปลี่ยนมากเราดูแล้วหงุดหงิดพูดไม่มีมารยาทหลายครั้งแล้วอ่ะจริงๆครั้งที่แล้วก็โดนถล่มหนักอยู่นะเอาอีกแล้วหรือเอาอีกแล้วไม่เคยเข็ดดราม่าหนักแค่ไหนก็ไม่สะเทือนเหยียด2ต่อเหยียดผิวเหยียดเพศพร้อมกันต์ กันตถาวรนักเหยียดแห่งปี 2020 บูลลี่เก่งตัวพ่อเลยแก้ไม่หายเมื่อก่อนเคยชอบเดี๋ยวนี้ไม่เลยพอดังเป็นที่รู้จักก็ขายความมืออาชีพทิ้งไปแล้วเหลืออยู่แต่ความกลางไม่ควรพูดคำนี้ออกมานะพี่
เป็นตัวผู้ตัวเมีย
คะ เป็นตัวเมียสิคะมาอย่างนี้
มันก็ขำแหละเพราะก็ทำโดยประจำและเขาก็พิสูจน์ว่าใครก็ต่อยได้จะเพศไหนก็ทำได้ควรให้ความเคารพซึ่งกันและกันควรให้เกียรติซึ่งกันและกันสนิทแล้วไงสนิทแล้วไม่ใส่ใจก็ได้หรือแหมก็แค่ขำๆเมื่อไหร่จะเกิดสักทีจะ 2021 แล้วเด้อไม่เคยปรับปรุงตัวเลยดาราคนนี้ทำไมเขาถึงกลายเป็นคนแบบนี้นะเห็นด้วยเลยค่ะเมื่อกี้นั่งดูอยู่กันถามนี่คือแบบเดี๋ยวทัวร์ลงอีกนะลงจริงๆเราเสียดายนิดนึงที่พอมีคนดูบอกข้อควรปรับปรุงเขากลับไม่น้อมรับและแก้ไขอะค่ะ นี่ก็คือเรื่องราวดราม่านะครับของ 10 Fight 10 นะครับซีซั่นที่ 2 นะครับใน แมตช์สุดท้ายนะครับนั่นคือคุณรัศมีแขกับพี่เอ็กซ์ ธิตินันท์นั่นเองนะครับและสุดท้ายครับก็จบลงด้วยประการฉะนี้ทั้งหมดทั้งมวลครับผมคุณมีความคิดเห็นว่ายังไงครับกับเรื่องราวดราม่าและ 10 Fight 10 Season 2 ในครั้งนี้นะครับโอ้ยซีซั่นนี้นะดราม่าเยอะจริงนะถ้าใครไม่รู้ว่ามีดราม่าอะไรบ้างก็กลับไปดูคลิปเก่าๆของเราได้นะครับบอกเลยว่าเยอะแยะมากมายไก่กอง <laughs> คุณอยากเสนอแนะอะไรก็คอมเมนต์มาได้ที่ใต้คลิปนะครับและที่สำคัญครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับและพบกันใหม่กับ Social What วันนี้ต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ